นี่ ถั่วพู น้ำพริกอ่องครับผมนี่ชิมเลย อืมน้ำพริกอ่องเมนูทำง่ายแสนอร่อยของทางเหนือเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอร่อยอร่อยกันเลยเจ้า วันนี้ผมจะใช้เป็นแบบสูตรดั้งเดิมของทางเหนือเลยจะใช้เป็นถั่วเน่านะเราจะใช้ถั่วเน่าแบบนี้ผมใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นเราจะเอามาย่างบนเตาก่อนนะครับใครจะจุดเตาถ่านก็ได้ถ้าสะดวกแต่ถ้าเอาแบบง่ายๆก็ใช้เตาแก๊สเนี่ยแหละย่างได้เลยครับพอมาเริ่มโดนความร้อนมันจะเริ่มพองตัวขึ้นมานี่ปุ๊ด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 แบบนี้นี่ใครเคยใช้ถั่วเน่าในการทำกับข้าวทานบ้างครับนี่ถ้าใครหาไม่ได้นะครับสำหรับถั่วเน่าสามารถใช้กะปิของบ้านเราแทนกันได้นะครับแต่วันนี้ผมได้ถั่วเน่ามาต้องจัดหน่อยนะครับเพราะว่าทำแล้วมันอร่อยจริงๆนี่ย่างไปแป๊บเดียวเป็นไงสีเปลี่ยนนะครับครับผมนี่ เห็นไหมย่างแป๊บเดียว สวยงามเลยครับย่างแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาไปโขลกย่างให้เรียบร้อยสีก็จะเปลี่ยนกลิ่นหอมแล้วนะครับผมนี่เลยถั่วเน่านะครับวันนี้ผมใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นนะครับการโขลกก็ง่ายๆนะครับหักได้เลยอย่างนี้นี่หักแบบนี้ นี่ นะอันนี้คือถั่วเน่าที่เราย่างแล้วนะต้องย่างก่อนนะครับมันได้หอม แบบเนี้ยเนี่ย ยิ่งย่างยิ่งหอม อันนี้จะเป็นสูตรทางเหนือแท้เลยนะครับที่เราใช้ถั่วเน่าเนี่ยโขลกเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถั่วเน่าของเรามันก็จะเป็นผงๆแบบนี้เลยหอมมากเมื่อกี้ลองชิมดูนะทั้งมีความเค็มนัวแล้วก็หอมแล้วก็มันๆเตรียมโขลกเครื่องแกงนะครับหรือเครื่องพริกแกงนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้อะไรบ้างมาดูกันครับผม อันนี้จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งทั้งหมดห้าสิบกรัมนะครับผมเนาะนี่เราจะแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนเพื่อให้มันนุ่มจะได้โขลกให้ละเอียดง่ายๆตัวที่สองนะครับเราจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งนะตัวนี้เราก็แช่น้ำไว้เหมือนกันเวลาโขลกไม่ได้โขลกง่ายๆครับตัวนี้เราใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมนะครับนะเอาสีสันของมันของตัวพริกนะตัวนี้มันจะเผ็ดน้อยกว่าเราจะทยอยแบ่งโขลกนะครับเพราะว่าครกเราวันนี้ครกใหญ่มันสากหักนะครับเราก็ใช้ครกเล็กไปก่อนนี่เดี๋ยวแบ่งโขลกเอานี่พริกแห้งจินดาพริกแห้งชี้ฟ้าแช่น้ำให้เรียบร้อยตามด้วยหอมแดงทั้งหมดห้าร้อยกรัมนะครับแต่อันนี้ผมแบ่งโขลกนะ ทยอยแบ่งโขลกเอาเพราะว่ากระเทียมสามร้อยกรัมเช่นเคยครับแบ่งโขลกนะครับค่อยโขลกทีละรอบสองรอบไม่ต้องรีบวันนี้อากาศดีครับผมโขลกเลย นะเราจะโขลกให้เนื้อ พริกแกงของเรานะครับละเอียดเลยนะโขลกจนพอละเอียดเรียบร้อยนะครับให้เราเติมถั่วเน่าที่เราอ่าโขลกเตรียมไว้ที่เราย่างแล้วโขลกไว้นี่ใช้เป็นถั่วเน่านะครับนะใส่ถั่วเน่าแล้วก็โขลกรวมไปกับตัว พริก กระเทียมหอมแดงที่เราโขลกจนละเอียดแล้วนี่ ตั้งกระทะเติมน้ำมันนะครับสักหนึ่งถ้วยนะครับผมนี่กับปริมาณให้พอดีพอดีอย่าเยอะเกินไปนะ อันนี้จะมาถึงขั้นตอนการเตรียม ผัด เครื่องแกงที่เราโขลกเตรียมเอาไว้นะครับ ผัดตัวเครื่องแกงก่อนเลยนะครับนี่ ผัดให้หอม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 ก่อนเลยเจ้า อืม เป็นเมนูน้ำพริกที่กินกับข้าวสวยผักสดโคตรดีเลยครับเมนูเนี้ย ใครมีโอกาสทำกินเองได้ก็ทำนะครับเพราะว่ากินแล้วอร่อยมีประโยชน์เจริญอาหาร พอผัดจนทรงกลิ่นหอมแล้วเราใช้เป็นหมูสับนะครับทั้งหมดสองกิโลครับลงไปได้เลยนี่ปุ้มอ่ะใส่หมูสับผัดกับตัวเครื่องแกงนะครับผัดต่อ นะเจ้านี่ โอ้โหหอมมากตอนนี้ หอมตัวเครื่องแกงนะครับที่เราโขลกกับถั่วเน่าเนี่ยมันหอมจริงๆนะ ผัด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 นะเจ้านี่ครับเราก็ผัดตัวหมูสับนะครับได้ที่แล้วนะครับกำลังดีกำลังดีนะเจ้านะตามด้วยพระเอกของเราเลยหรือว่านางเอกของเราก็ได้นะจ๊ะอันนี้เป็นมะเขือเทศผมใช้เป็นมะเขือเทศราชินีนะครับครับทั้งหมดสามกิโลใครจะใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ได้นะครับเน้นสีสวยๆรสชาติดีๆแบบนี้ใส่ไปได้เลยครับนี่อันนี้คือนางเอกนางฟ้าของเราเลยสำหรับเมนูนี้ขาดไม่ได้นะครับนี่แบบนี้ โอ้โหแล้วก็ขั้นตอนนี้เราจะผัด นะครับตัวมะเขือเทศกับตัวหมูสับนะครับไปสักครู่หนึ่งก่อน นะถ้าผัดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวมะเขือเทศเนี่ยมันจะคายน้ำออกมาแต่ถ้าน้ำเนี่ยมันยังไม่พอนะครับมันยังแห้งรู้สึกว่าเอ้ยผัดแล้วมันรู้สึกแบบแห้งๆไป ให้เราเติมน้ำเปล่าเพิ่มได้แต่ไม่ต้องเติมเยอะนะเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ย เดี๋ยวมันจะคายน้ำออกมาอีกนะครับโหเมนูนี้ อ่าแบบนี้เลย เมนูนี้เราจะได้ความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวจากตัวมะเขือเทศนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะชิมก่อนตอนมันได้ที่แล้วถ้ามันขาดเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมพวกส้มมะขามหรือน้ำมะขามเปียกนะครับเติมได้นะครับผม ความเค็มที่ได้จากถั่วเน่าถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็จะเติมเกลือเพิ่มเอาทีหลังนะครับเดี๋ยวเราผัดให้มันเนื้อมะเขือเทศมันสุกจนเละก่อนนะครับผมใช้เป็นน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะตัวน้ำส่วนนี้จะช่วยให้อ่าตัวมะเขือเทศตัวหมูของเราเนี่ยมันเข้ากันได้ดีขึ้นแล้วก็เติมน้ำเปล่าแล้วก็ผัดต่อครับผม นี่เติมน้ำเปล่าไปแล้วก็ผัดต่อแบบนี้ ผัดให้มะเขือเทศมันคายน้ำให้มันสุกให้มันเละเลยนะมะเขือเทศของเราเนี่ยเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับนะใจเย็นๆเย็นๆเปิดไฟกลางๆเคี่ยวจนกว่ามะเขือเทศของเราเนี่ยมันจะแบบสุกเละได้ที่นะครับแล้วก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำตัวเนี้ยมันจะงวดเข้มข้นนะครับให้มะเขือเทศมันสุกก่อนอ่ะดูในกระทะได้เลยนี่ นี่ตั้งไฟเดือดปุดๆๆนี่เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะผัดตัวมะเขือเทศเริ่มสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเพิ่มความเค็มกันหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้ลองชิมแล้วนะครับมันจะมีความเค็มของตัวถั่วเน่าถ้าเราชิมแล้วมันยังเค็มไม่พอนะวันนี้ผมใช้เกลือนะครับนะเพิ่มอีกประมาณห้าสิบกรัมครับ โรยไปเลยนี่ อ่าเราชิมก่อนนะชิมก่อนค่อยปรุงนะครับให้เราเติมน้ำมะขามเปียกเพิ่มนะครับถ้ามันยังเปรี้ยวไม่พอประมาณผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมใส่ไปได้เลยครับนี่ ส่วนความหวานนะครับนะอ่าถ้าใครไม่ทานหวานก็ได้ความหวานจากตัวมะเขือเทศของเราอยู่แล้วแต่ถ้าใครติดหวานชอบทานหวานนิดหน่อยสามารถเติมน้ำตาลมะพร้าวเพิ่มได้เลยนะผิดถูกไม่มีครับสำหรับการทำอาหารให้ถูกปากเราก็พอแค่นี้โดนใจเราพอแล้วนะถ้าเราทำกินเองนะนะครับแบบนี้เลยแต่ถ้าสูตรแบบว่าทางเหนือแท้ๆเขาจะไม่ใส่น้ำตาลกันนะให้ความหวานของตัวหมูสับของตัวมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็เป็นหวานธรรมชาติอยู่แล้วมะเขือเทศของเราก็สุกไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเดี๋ยวจะให้มันสุกกว่านี้ อีกสักครู่หนึ่งนะน้ำก็เริ่มงวดแล้วเห็นไหมเริ่มเข้มข้นแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้นี่เป็นไง เริ่มเข้มข้นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอมัน ได้ที่กว่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับน่ากินมาก โอ้ยหอมสุดๆตอนนี้พริกอ่องของเราก็สุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเคี่ยวจนน้ำมันงวดเข้มข้นแบบนี้เลยขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมห้าสิบกรัมครับโรยไปเลยนี่ ต้นหอมนี่เดี๋ยวจะขาดสีสันนะครับผม นี่น้ำพริกอ่องสุดอร่อยของเราตามด้วยผักชีซอยสักร้อยกรัมนะครับหรือตามชอบได้เลยนะของพวกนี้ ได้เลยตามชอบไปเลยครับนี่อ่องของเรา ขั้นตอนสุดท้ายนี่โอ้โหดูดิน้ำพริกของเราเข้มข้นมาก นี่พอใส่ผักเข้าไปนี่โอ้โหหอมขึ้น เมนูนี้บอกเลยว่ากินข้าวแบบเปลืองกับข้าวเปลืองข้าวมากๆนะเอาผักสดๆมาจ้ำนะครับแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับเมนูนี้ นี่ สูตรดั้งเดิมเลยครับแบบของเหนือแท้ๆเลยเจ้าน้ำพริกอ่องใส่หมูสับน้ำพริกอ่องของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวดูเนื้อน้ำพริกอ่องของเราดิ โคตรน่ากินนะครับ เนี่ย เข้มข้นแบบกำลังดี หมูสับแบบจัดเต็ม จะมาตักเสิร์ฟไปชิมกันครับกับผักสดๆโคตรอร่อยมาดูใกล้นี่ นี่เดี๋ยวเราจะตักตัวน้ำพริกอ่องไปชิมกันนะครับผมนี่ เตรียมผักสดๆเรียบร้อยแล้ว ตักน้ำพริกอ่องของเรานี่เข้มข้นมากๆเลยพริกอ่องดูดิ หูยนี่ สุดยอดเป็นอาหารที่แบบของโปรดผมอีกหนึ่งน้ำพริกเลยนะครับสำหรับน้ำพริกอ่องเนี่ย นี่ดูดิ น้ำพริกอ่องเนี่ยกินกับผักสดๆผักลวกได้หมดนะผักสดๆก็อร่อยนี่ ถั่วพู น้ำพริกอ่องครับผมนี่ชิมเลย อืม โห มันโคตรอร่อยจริง อืมตะปอกนะ จำไป ผมเนี่ย มันอร่อยขนาดนี้ นี่แตงกวาพริกอ่อง อืมโคตรเอา อืม อืมผักสดมันโคตรเข้ากันอ่ะ อืมโหดาว อืม อืม อยู่กี่คนนะ
อยู่กันสองคนครับเลย
โอเคน้ำพริกอ่องหมูสับ
คุณน้องครับขอให้คุณน้อง
ครับเอาไปทานนะเอาไปทานอยู่บ้านกี่คนนะครับ
สองคน
เอาไปฝาก
มีมีสองคนบ้านอยู่ในอยู่
เอาไปฝากเขาด้วยได้ไหม
ครับได้ขอบคุณ
ครับ กี่ชุดอีกกี่ชุดหรือครบยัง
พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอ
โอเคครับเอาไว้ทานนะ
ชุดก็ได้
ได้ได้น้ำพริกอ่องหมูสับ ผมทำเอง
ขอบขอบคุณมากนะ
ครับได้ครับ
ขอให้ร่ำรวยขอให้รวยนะ
ครับขอบคุณครับบ้านผมทำเองอยู่กี่คนนะครับ
สองคนครับ
โอเคน้ำพริกอ่องหมูสับครับครับท้ายอร่อยนะครับ ครับ ครับเอาไว้ทานอยู่กี่คนอ่ะ
ผมอยู่คนเดียวครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมเองเอาไว้ทาน น้ำพริกอ่องหมูสับครับทานให้อร่อยนะอันนี้ฮะ อยู่บ้านกี่คนอ่ะ
ลูกสองคน
สองสองคนอันนี้ไปฝากให้เขาอีกสองคนใช่ไหม ผมทำเองครับผมทำเองเอาไว้ทานนะ
ครับ
ครับ ก็ครับไปทานนะครับ ข้าวมาฝากครับ ทานให้อร่อยนะครับอยู่กี่คนน่ะ
อยู่สี่คน
อ่าสี่คนนะเป็นน้ำพริกอ่องหมูสับผมทำเองเอามาเอามาฝาก ครับสี่คนนะ
ค่ะ
ครับฝากให้เขาด้วยนะ <laughs> ขอบคุณไปกันก่อนนะครับทานให้อร่อยนะ สวัสดีวันตรุษจีนนะครับสวัสดีครับ